สวัสดีครับ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 โดยทีมจ่าฝูงในเวลานี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บไปได้ 6 คะแนนเต็ม ส่วนทีมที่รั้งท้ายตารางเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดฤดูกาลด้วยการพ่ายแพ้ 2 นัดติดต่อกัน โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กับ 11 นักเตะดาวเด่นประจำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 โดยจะมาในระบบ 4-3-3 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง AY24 แบรนด์น้องใหม่มาแรงมีครบครันทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ฝากถอนไวแฟร์กับผู้เล่น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้แก่ดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งดีนเฮนเดอร์สันนั้นโชว์ฟอร์มเซฟกระจายในเกมที่ช่วยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้1-0 โดยเฮนเดอร์สันนั้นเซฟไปถึง 4 ครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเซฟจุดโทษของดีแคนไลท์ต่อมาในตำแหน่งแบ็คขวาได้แก่ลีสเจมส์แบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 22 ปีจากสโมสรเชลซี โดยลีสเจมส์นั้นเติมขึ้นมายิงประตูช่วยให้เชลซีออกนำสเปอร์2-1 ซึ่งเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกมไม่ว่าจะเป็นการยิง 1 ประตู จ่ายบอลสำเร็จ 92% สร้างโอกาสให้เพื่อน 1 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 5 จาก 6 ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ 3 ครั้งคิดเป็น 100% ชนะการดวลบนพื้น 5 ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2 ครั้งคิดเป็น 100% ต่อมาในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้แก่เจ้าคันเซโลแบ็กชาวโปรตุเกสวัย 28 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยคันเซโลเขาโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยแมนซิตี้นั้นคือทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุด แถมยังเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ยังไม่เสียประตูในฤดูกาลนี้ ซึ่งเจ้าคันเซโลนั้นคือส่วนสำคัญในทั้ง 2 เกมที่ผ่านมา ส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนแรกได้แก่สเวนบอตมันกองหลังชาวฮอลแลนด์วัย 22 ปีของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยในเกมกับไบรตันสเวนบอตมันนั้นมีสถิติที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลสำเร็จ 85% แย่งบอลสำเร็จ 1 ครั้ง เคลียร์บอล 4 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 1 ครั้งคิดเป็น 100% และชนะการดวลลูกกลางอากาศ 3 ครั้งคิดเป็น 100% เซนเตอร์แบ็กคนที่ 2 ได้แก่ คาลิดูคูลิบาลีกองหลังชาวเซเนกัลวัย 31 ปีจากสโมสรเชลซี โดยประตูขึ้นนำ1-0 ของเชลซีในเกมที่พบกับสเปอร์ มันมาจากการวอลเล่สุดสวยของคูลิบาลี อีกทั้งในเรื่องของเกมรับเขายังทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการจ่ายบอลสำเร็จ 89% แย่งบอลสำเร็จ 4 ครั้งคิดเป็น 100% เคลียร์บอลสำเร็จ 2 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 4 ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศอีก 2 ครั้ง โดยในตำแหน่งกองกลางคนแรกได้แก่ เควิน เดอร์บอย มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมวัย 31 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเดอร์บอยนั้นโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นจากการยิง 1 จ่าย 1 พาแมนซิตี้ถล่มเอาชนะบอร์นมัธไป 4-0 โดยเควิน เดอร์บอยมีสถิติที่สุดยอดทั้งการจ่ายบอลสำเร็จ 98% ยิง 1 ประตูทำเป็น 1 แอสซิสต์สร้างโอกาสให้เพื่อน 5 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 4 ครั้งคิดเป็น 100% วางบอลยาวสำเร็จ 2 ครั้งคิดเป็น 100% และชนะการดวลบนพื้นอีก 5 ครั้ง ต่อมากองกลางคนที่ 2 ได้แก่ มาเทียส เยนเซน กองกลางชาวเดนมาร์กวัย 26 ปี จากสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ที่ยิง 1 จ่าย 1 พาเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะแมนยูไปได้ 4-0 โดยมาเทียส เยนเซนนั้นคือคนที่ไปแย่งบอลมาจากโรนัลโด ก่อนจะจ่ายให้ดาซิวายิงให้เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำแมนยู1-0 หลังจากนั้นมาเทียส เยนเซนเข้าแย่งบอลจากอีลิเซนอีกครั้ง และยิงประตูให้เบรนท์ฟอร์ดทิ้งห่างแมนยูเป็น2-0 ตั้งแต่ในช่วง 18 นาทีแรก จนทำให้แมนยูนั้นเสียกระบวนทัพและพ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุด โดยกองกลางคนที่ 3 ก็คงจะหนีไม่พ้นกรานิต ชาก้ากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย 29 ปีของสโมสรอาร์เซนอลที่ยิง1จ่าย1ช่วยให้อาร์เซนอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้4-2 โดยสถิติที่โดดเด่นของชาก้านอกจากการยิง 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แล้ว คือการจ่ายบอลสำเร็จ 88% สร้างโอกาสให้เพื่อน 2 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 2 ครั้งคิดเป็น 100% ต่อมาเป็นแนวรุกทางฝั่งขวาได้แก่โรดริโกแนวรุกทีมชาติสเปนวัย 31 ปีจากสโมสรลีดยูไนเต็ดที่เป็นคนยิง 2 ประตูช่วยให้ลีดบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน2-2 ซึ่งนอกจากการยิง 2 ประตูแล้วโรดริโกยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอีกถึง 3 ครั้งแต่น่าเสียดายที่ลีดนั้นไม่สามารถเก็บ 3 คะแนนไปได้ ส่วนแนวรุกทางฝั่งซ้ายได้แก่หลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลัมเบียวัย 25 ปีของสโมสรลิเวอร์พูลที่ยิงประตูเซฟชีวิตลิเวอร์พูลที่เหลือ 10 คนเอาไว้ได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1 โดยนอกจากการยิงประตูแล้วสถิติที่โดดเด่นของหลุยส์ ดิอาซในเกมนี้คือการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม 1 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 7 ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ 2 ครั้งคิดเป็น 100% และแย่งบอลสำเร็จ 5 จากทั้งหมด 6 ครั้งคิดเป็น 83% โดยในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกาเบรียล เชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 25 ปีของสโมสรอาร์เซนอลที่ยิง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ช่วยให้อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปได้4-2 โดยสำหรับกาเบรียล เชซุสนี่ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดประจำสัปดาห์นี้ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้และนอกจากการยิง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์แล้วเชซุสยังสามารถเลี้ยงบอลสำเร็จไปอีกถึง 3 ครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ 11 นักเตะดาวเด่นประจำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 หรือคิดว่ามีนักเตะคนไหนที่โดดเด่นแต่ไม่ติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้กันบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ